สวัสดีครับสวสดมนต์กิจกรรมความเพียรพระปิตายอดเศรษฐีประเทศลาวและหลวงปู่ทวดประสิทธิ์ชัยแสงแจ่ม133ครั้งที่21วันที่30เดือนพฤศจิกายน2568เริ่มกันเลยครับ บัดนี้เป็นครั้งที่21ตรงกะวันที่30พฤศจิกายน2568ข้าพระเจ้านายประสิทธิ์ใจแสงแจมขอเพ็งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและเป็นอาจารยาบูชาแด่องค์พระความปฏิเทราเจ้าองค์หลวงปู่สมเร็จรุนหลวงปู่บุญเดชน์หลวงปู่เสนาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพทเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรมดจงมาอนโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรัตนนาตยคคูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันนันให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสามัญตาจักรวาเวสุอัตตาขัชันตุเทวตาสัทธามังมุนิราชสัสุนันตุสักโมกทัง สเคกาเมตโรเปสิลิศิขาลตัตเตเฉจันตลิเขวิมาเนทีเป็นลัทธิจาคาเมตารุวะนาคาหานิเคหาวุทุมหิเขเตปุมาจยันตุเทวชลัทละวิสมียะขะกันทัพพนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนิวาระจะนังสาทโวมีสุนันตุธรรมมัสวนาการุอัยามภะทันตาธรรมมัสวนาการุอัยมภะทันตาธรรมมัสวนาการุอัยมภะทันตาโวส่วนามะการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมัสมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะบทสวดสัจจะกิริยาคาถานัตถิเมสารนังอันยังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจจะวัชเชนัสโธที่มีหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอันยังธัมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจะวัชเชนัสโธที่มีหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอันยังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจะวัชเชนัสโธที่มีหตุสัพพทา บทสวดมหาการุนิโกนาโถติอาธิกาคาถามหาการุนิโกนาโถอัธยาสัมภปาณินังบูเรตวาปรมีสปาปโตสัมโพธิม ah ุตตะมังเอเตนะสัจจัวเชนะมาหตุสัมภุปตะวามหาการุณิโกนาโถหิตายสัมภปานิน ah ังบูเรตวาปรมีสภาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจัวเชนะมาหตุสัมภูปตะวามหาการุณิโกนาโถสุขายสัมภปานินัง ภูเรตวารมีสภปาโาตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจัวเชนะมาโหตุสัมภุปถวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวะเมสุต,ตังเอกังสมัมยังภะคะวาสกีสุวิหารติกะป,ปิราวัตถุสมิงมหามเนมหาตาภิกขุสังเฆนะสัทติงปัจจามเตหิภิกขุสตเตหิสพเปหิวอรหันเต,นนเตนเเห,าหาเติทสัสสหิจโรกัตาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาของทิพควตังทัศนายะพิขุสังกัจจะอคคโหจะตันังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตถะหกศรียังโขภควาสเกสุวิหารติกาปิราวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคะสัตติมบุจมัตเตหิพิขุสัตเตหิสัพเพหวะอรหันเตหิทัศหิจโรกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาของติพัควันตังทัศนายะปิขู่สังกจยนุนมะยมปีเยนะพัควะเตนุปสังกมยมอุสังกมิตวะพัควะโตสันตเกปัญจเกคาถาพาเสรยามติอัคโคตาเทวตาเสยยะทาปีนามะพราวาปุริโสสัมมิชิตังวาปะหังภาษาเลยาภาษาลิตังวาปะหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุปตระหิตาพัคขวะโตปุระโตปตุระหังสุอัคโคตาเทวตาพัควันตังอภิวาเทตวะเอกะมาตังอัถังสุ เอกามตังทิตาโขเอกาเทวตาปกตสันติเกอีมังคาถังอปาสีมหาธรรมโยปวานัสมิงเซวะกายาสมาคตาอคตัมหะอีมังธรรมะสัมยังทักขิตายะอราชิตะสังคติอคาโขปราเทวตาปกโตสันติเกอีมังคาถังอปาสีตัดระพิโคสมาทหังโสจิตังอัตโนอุชุกะมังคังโสสารถีวะเนตานิขะเหตวาอินทิยานิรักขันติบันทิตติ อคโคปราเทาวตาภกโตสันติเกอีกมังคาถังอภาสิเชตวะขีรังเชตวาปาริกังอินทคีรังโอหัดจมณีชาเตจรติสุทาวิมาราจรคุมตาสุทันตาโสโสาคาติอคโคปราเทาวตาภกโตสันติเกอีมังคาถัาางอาาจจางภาสิเยเกจิพุทธังเทลานังคตาเสนาเตคมิสันติอปัยยะภูมิปาริปูเรสันติติ อาคัโขพควาพิขุอมันเตสิเยปุเยนะพิขเวทัสสสุโลกทาตุสุเทวตาสันนิปติตาหงติตถาคตังทัศนายะพิขุสังกัจจะเยปิเตพิขเวอเหสุงปฏิตามันทานังหันโตสัมมาสัมพุทธะเตสัมปิภควันตานังเอตัปเรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะท่าปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิขเวพระวิสันติอนาคตามันทานังหันโตสัมมาสัมพุทธะเตสัมปิ พักวันตานางเอตตะปรมาเย,ยวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสัติเสยะชายปิมาหังเอตระหิอจิคิสามิพิโวเทวะกัญนางนามานิกิตติยสามิพิโวเทวะกัญนางนามานิเทริสามิพิโวเทวะกัญนางนามานิตังสุนาทะสาธุกังมณสิกโรทะภาสิสามิติเอวอมพันเตติโคเตพิขุพักพข,พขวะโตปัญจโสสมพักขวาเอตะท่าวจ่า สิโลกะมนุษย์กัสสามิยัตถปุมาตัสสิตายสิตาสิริขปะลังปะหิตตาธรรมหิตาปุถุสีหาวสาลีนาโลมหังสาวิสัมพุโนโอทาธรรมัสสาสุทาวิปัสสนาวิมลราภิโยปจัตเตยตะวัวอเนกเปรตอวัตเวตโตอมัตยิสัทธะเถเกสานีระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานะตภิกขุเตจะอัตตปะมักุงสัตวะพุทธะศาสนังเตสัมปตุละหุยานังอนุสานะทัสนังอภิเกสตะมัทขคงสหัสังอัสสัตตัง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทสงอเปกินันตะมัตถงทีสาสภาพุทธะอโหมท่านจะสัพพังอภิญญายะวะวัคตตวานะจุกรมัตโตอมันติยิสัทธาสาวกสังเนลเตเทวกายะอภิกันตเตวิชานัทเิโวเยโวหังกิตยิสามิขิราหิอนุปุปโสรัตตสหัสสาวะยะขาปุมากระเปีรวัฏทวายที่มันโตชุติมันโตนาวันโตยสันชินโมทัมนาอภิกรรมงพิวรังตมิตริวะนังจ้าสหสาเหมาวอตายะขานานัตตวานิโน อิทิมันโตชิติมันโตนะโตยสัสนิโมโมทัมมะนะอภิกรมงค์ทีนังสมาธิิงว่นังสาตาคิราติสหัสายะขานานัตตะวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตนะโตยสัสนิโมโมทัมมะนะอภิกรมงค์ทีนังสมาธิิงว่นังอิเจเตโสรสสหัสายะขานานัตตะวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันะวนโตยสัสนิโมโมทัมมะนะอภิกรมงค์ทีนังสมาธิิงว่นังเวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตะวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตนะโตยสัสนิโมโมทัมมะนะง กุมพิโลราชาคาหิโกเวปุส萨นิเวศนังพิยโยนังสตตสหสังยขานัง,าางปยิรุปัสสาสติกลุมพิโลราชาคาหิโกโสโปะคะสัมมิติงวนงังผูริมาจากตี่สังนาชาตตารถปัสาสติกันทปนานังอธิปติมหาราชายสันสีโสพุทธปิติสะาพาหัวอินทมานามหาภาราอิทิมโตชิติมัโตวนาวนโตยส,สันสมมีนงุทธามนาอภิกวงพิควังสัมมิติงวนงังทักขีนัจะตี่สังนาชาวิรุณโหตัสาาสติอุพัฒฐานังอธิปติมหาราชายสันสีโส พุทธิตัสะภะหโวินทมานามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตนะอันโตยะสันสีนโมธรรมนะอภิกรมพิโกนังสามิติงวะนั่งปัจฉิมัจเจที่สังราชาวิรุณปะโคปัสสตินะคานังอธิปติมหาราชายะสันสิโสพุทธปิตัสะภะหโวินทมานามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตนะอันโตยะสันสีนโมธรรมนะอภิกรมพิโกนังสามิติงวะนั่ง อุตตรราชที่สังราชาคูเวโลตับปัสสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายาสันสีโสพุตตปิตัสสะพะฮาโอินทะมานามหาปรายที่มันโตชิติมันโตนะมัตโตยาสันสีนมทัม,ม,ามานาอภิกรรมคือนางสม,มิติงวะนั่งภูริมาที่สังทตัตตาร,านนาามมาระโถะคิเนนะวิรุณทักภูปิชิเมนะวิรุณปะโขภูเวโรอุตตรังที่สังจตารโอเตมหาราชาสมันตาเจตโโลทิสาทันทัละมานาอัถังสุวะเนกปิราวัตถเวเตสังมายาวิโนทัสะอาคูวัจนิกาสตาามายาเกตตตุุเเวววกิิภภููจะโสห กันทะโนกามะเสรโถจัดกินุมันโตนี้มันถูจับปรธานาโตโอปมันโยจับเทวสุโตจับมันตริจิตเสโนจักคันทะโพนโลราชาชนโสนโปอาโคปัญจสิโขเจวติมพโรสุริยวัชสาเอเตจันเยจาราชนโนคันทะปะสหราชุภิโมทมนาอภิกรมพิโกนังสัมบิติงวะนั่งอัฐาคุสนาพัสานาคาเวสลาสหตัตจการกัมพลัสตลาอาโคปยาคาสหยาเจปิยามุนาทตารัฐาจะอาคูนาคายาสิโนเอราวันโนมหานาโคสุปคาสัมบิติงวะนั่ง เอาคาราเชสหัสสาหารันติทิพยาธิชาปักขิอุสุธิจขุเวหยสาเทวนามาัเชปตาจิตตาสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตา,านาคราชานามสิสุปนาโตเขมยมาสสิพุทธโธสันหาหิวจหิวันตานาคาสุปนาสารณามังสุขุทังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทัทงอสราสิตาปตโรวัสวัสเตอิธิมโตยสันสโนการัจชามหาพิสมะ อาสุราธานะเวขาสาวิปจิติสุจิติจักรหาราโทนุโมจิสหะสัตตจักรริปุตตนานังสัพเพเวโรจานามกาสนานหิตวาพระอิงเสนังลาหุปัตมุป,ปากขะมงสามาโยธานิพันธันเตพิคุณังสาม,มิติงวะนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคามงโรฬนาโรฬนาเทวาสมโมจายสาสาสาสหะแมตตาโฬนากายกาอาคุเทวายะสันสิโนทัศเตชะทา,ากายะตะเปนานัตตะวานิโน อีที่มันโตชติมันโตนะตัตยสันสินุโมธรรมนาอภิกรมผู้วานังสัมมิทิงว่านังเวทูจะเทวาสหาลีจะอสัมมาจะทุเวยายมาจันทันสุปนิสาเทวาจันทามาโคภุรคิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะมาโคภุรคิตานักขตตานิปุรคิตวะอาคูมันทวารหะกาวสุนังวสโวเสธโศสักโภปะคะปุริทัตโธทัศเตทตทากายาทับเอนันตตะวนิโนอีที่มันโตชติมันโตนะตัตยสันสินุโมธรรมนาอภิกรมผู้วานังสัมมิทิงว่านัง อาทาคุสหะปูเทวาเชาลามคิริขาริวออริจกาจะโลชาจะอุมมาปุภานิพาสินโนวรุณาสหธรรม,มอจจาอาจุตตาจะานิชกาโสระยะลุจิลาอาภูอาภูวัสเวสินโนทัศเตตัศทากายาสเปนานันตตะวาน,นินโนอิทิมนโตเชติมนโตนันโตยัสสิสนโนวัฒนาอาภิกรรมวิรุณงสมิติวะนังสัม,ม,า,นสมานามหาสามานามนุสสามนุสสุตตมาขิทธาปุตสิกาอาภูอาภูมโนปุตสิกา พระทาคูหะระโยเทวายเจจโรหิตวัติโนปลคามหาปลคาอาคูเทวายสันสิโนทัตเทาากายสเพนานัตตะวนิโนอิที่มันโตชิติมันโตวนาตโตยสันสิโนวรรมะภิกมงภิกนาสัมมิตึงมานั่งสุกากรุงหานุนาอาคูเวคาเวคะนะสสาสหโอทาตะไหหาปามุขาอาคูเทวาวิจักขนาสธรรมันตาหาลัคชามิสกาจะยสันสิโนทันายังอาคาปชโนโยทิสาอภวิสติ ทสเตเถธาทากายะตเปนานัตตะวนิโนอิทิมโตชุติมันโตวนะอโตยสันสีโนมุธมันาอภิกรรมพิโกนังสามิติงโนังเกมียาดุจิตายามากันตกาจะยสันสีโนสัมพิตกาละมัตเศธชติมานาจะอาสาวนิมารติโนอาคูอัฐากูปเรนิมิตาท่าเตเถธาทากายะตเปนานัตตะวนิโนอิทิมโตชุติมันโตวนะอโตยสันสีโนมุธมันาอภิกรรมพิโกนังสามิติงโนัง สัตเทเตเทวะนิกายาสัพเพนานัตตะวัน,นิโนนามาันวเยนะาอคาันจงเงยจันเยสัทิสาสหาปะปาวุตชาติมัคคีรังโอคตินนะมานาสวังทะเขโมคตาลัง,งนาคังเจตังวะอสิตาติตังสุพามาปรามาตโตจับปุตตาอิทิมาโตสหะสันนังกุมาโรโอติโสจัสุปะกะสะม,มิถิงวะนังสหัสพัพมะโรกันังมหาพมาพิฏติติอุปปันโนชุติมันโตุวิสมะกายโยยสันสิโสทัศเถระอิสระอาคูปัญเจกะสังวติโน เตสัจจมะชัโตอาคาหันิโตปริวาริโตเตจัพเพอภิกันเตเสนเทเทเวสพัมมะเกมารเสนะอภิกามิปัสสะกันหัสสมมัติยังเอตหาอนหัถะพัตถะราเคนะพัทธมัทูสัมมันตาปริวาเวทะมวุมุจิทะโกจินางอิติตทะมหะเสนอกันหเสนณงอเปสัิปานินาตรมหัตจะสลังกตวะณะเพราวังยะถาปุสโกเมโคธนะยันโตสวิชโกตถาโสปจิทาวติ สังกูโตอัยยังวัเศตัญจะสพังอภิญญายะวะวัคิตวานะจคุมาตโตอมัติิสัาสาวเกสนระเตมาระเสนะอภิกันตาเตวิชานาถะปิกขโวเตจะอัตตปะมกะโรงสุตวะพุทธาสาสนานังวิตราเคหิปะกามุงในสังลงมังปิจจย,ยงุงสัพเพวชิตะสังฆามาพยาติตายสันสินโมทันติสหพุเตหิสาวกาเตชะเสนสุตาติบทสวสดจุลละชัยยะปละกอนะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยะธรรมมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานารยปะเร ระเมโราสิทธิพม,มาจะกินทาจะจตุโรกาคัมพีลักขากาสมุทธา,า,าภูตองคังคาจะสัมภมชัยยะประสิทธิพระวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนัตินาทีชัยยะชัยยะฆะคนละตนละนิสัยนิไรใสเสณเมรุราชะคนละนาราชีชัยยะชัยยะคัมพีละโสผีนาเคทนาคีปิศาจักปูตาการี ชัยยะชยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชยะสิงคีสุตาธานะมุขชาชัยยะชยะวรุนณมุขสาตาชัยยะชยะจำปาที่นาคกุรคันถกชัยยะชยะคัจฉคณตุรงสุขระผู้ชงสีหะพยคคทีปาชัยยะชยะวรุนณมุขยาตาชิตาชิตาเสนาเรปุณะสุทธินารดีชัยยะชยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชยะธรณีตาเรสธาชุษยเสยย ชยชยะทลนีสัดตินสัทธาชยชยมกรราชยาภวเคชยชยวรุณนยเคชยชยลักษเสสุรปุชเตชาชยะชยะพเมนธขนาชยะชยะราชาธิราชสัชัยชยะชยะปทวิงสัพพังชยะชยะอรหันตาปัญเจกพุทธะสาวังชยะชยะมหิฮสโรหาลินฮาโรหาลินเทวาชยะชยะพมมาสุรโคชยะชยะนาโควิลุนหาโควิลุนปโคจันทิมารวิ อินโธจจเวนะเตโยจักุเวโรวะลุโนปิจะักขิวายโยจะปะชุนหกุมาโรทตารัตโกอัฏทารสะมหาเทวาสิทธิตาปะสอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพายะลาโมพระวันตุเตชัยยะธโมจะสังโคจัสทะปารโรจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตชนะชัยยะสตีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตชนะหงตุเตชัยยะมังคะหลัง ชายโยปิพุทธสะสิริมาโตออยังมารสาจะปาปิมาโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมาเคปโมทิตาชายะตถาพมมะกนาหิเหศิโนชายโยปิพุทธสะสิริมาโตออยังมารสาจะปาปิมาโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมาเคปโมทิตาชายะตถาอินทะคณาหิเหศิโนชายโยปิพุทธสะสิริมาโตออยังมารสาจะปาปิมาโตปราชโยโอโค สยามโพธิมเกเปโมติตาชยตาเทวคณามเหสีโนชโยปิพุทธสัสิลิมโตอายังมลสัจะปปิมโตปราชโยออโคสยามโพธิมเกเปโมติตาชยตาสุปันนคณามะเหสีโนชโยปิพุทธสัสิลิมโตอายังมลสัจจะปปิมโตปราชโยออโคสยามโพธิมเกเปโมติตาชยตานาคคณามเหสีโนชโยปิพุทธสัสิลิมโตอายังมลสัจจะปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมเกเปโมติตาชย ตถาสมะคนามะเหสินโนชยันโตโพธิยาโมเรศยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชายโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตาปลังเกเสเสปะทาวิโพคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอัคขปัตโตปโมทติสุนักขตตังสมังคลังสุปภาตังสมหกิตตังสุขโนสมุทโตจะสุยถังธรรมะจาริสุปทักขินังกายกรรมมังวจากรรมมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมมังปนิติเต ปัทขีนาปัทขีนานิกตวานะละพันธันเตปัทขีเนเตอทะรัะถาสุขิตาวิรุณหาพุทธาสาเสนอโรคาสุขิตาโหงทสศหสัมเปหิยติภิสุนันตุโพนโตเยเทวัจจะมิงทานิอาทิกตาธิคายยกาสตาโหงตุสุขิตาโหงตุสพพตา,าลักขันตุสัพพะสัตานังลักขันตุชีนะสาสนางังยากาจิปัทนาเตสังสพัพเพปุเรนตุมะรโรละถายุตตะกาเเปวสันตุวสันวัสาวาลาหกกายโรคาจุปทาวาเตสังนิ วาเรตุจะสัพปธากายาสุข,ขังจิตตสุข,ขังอราหาันตุยะถาระหังบทสวดธรรมนิยามะสุดต่างเอวัมมีสูตังเอกังสมัยยังภะควาสาวัตติยังวิหารติเชตะวะเนอนากบปินทิกัสอารามตระโขพภะควาพิขุอามันเตสิพิขาวติพระทันเตติเตพิคุพะคะวะโตปัญจัโสสงภะควะเอตตะทโวจะ อุปาทาวาเพขเวตถาคาตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตตาวะสาถาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาตเปสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุจติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอจิคติเสเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวัลติวิภัชติอุตานิการติสเปสังขาราอนิจจติ อุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิฏฐาวะสาถาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสัเพสัง卡าทุกขตติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวะอภิสเมตวะอจิกติเทเสติปัญญาเปติบัฏาเปติวิวาลติวิภัชติอุตานิกรติสเพสัง卡าทุกขตติอุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิฏฐาวะสาธาตุธรรมจทิตตาธรรมนิยามตาสเพธังฆาตมนันตติ ตังตถาคตโตอภิสัมพุจติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอจิคติเสเสติปัญญาเปติปัตเปติวิวาลติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธรรมาอนันตติอิทมาโวจักปะวาอตตะมนาเตพิกุภะขวโตภาติตังอภินันตุนติบวสวดพัทเทกรตะคาถาอติตังนานวะคะมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตามปหินันตังอปตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจโยทำมังตะถาตะถาวิปัสสติอสังหิลังอสังขปังตังวิฐานะมนุรุหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างจำแจ้งไม่งอนเงี้ยนไม่คอนแคนเขาควรพาอคุณอาการเช่นนั้นไว้ อจเชวะกิจจะมาตับปังโกจัญญามรณะนังสงเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะฮิโนโสังการันเตนะมหาเสนนะมัมจุนา,นาเพราะการปัดเพียรต่อมัจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิอองอโหรัตมะตันที่ตังตัง,ตงเวพตเทกระโตติสันโตอจิคเตมมนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอ,อยู่เช่นนั้นไม่เกิดขันทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม โกสวดธรรมะสังเวคชปันจักเวคนะสัพเพสังขาราอนิจจสังขารคือร่างกายจิตใจและลระูปธรรมนามประธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปไมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจแล้วรูปธรรมนามประธรรม,มทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกตนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นสิ่งทั้งที่เป็นสังขารแล้วไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของเมยงังเยือนทุวังมรณะหนังความตายเป็นของยงังเยือนอวสันมายามาริตตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานางังมีชีวิตต่างชีวิตของเราเป็นมีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างมีน,นิยาต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะนงังมีนิยาต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอ่ะย,ย,ยังกายโยอะเจรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนคันปัสัาวิญญาณฉุดโถอันเถ่าจริงเสียแล้วที่เสสติจากนันทบัตเทวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงคารังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนเฟืนนีรัดถังหาประโยชน์มิได้อันิจจาวัตถังสารสังขารทั้งหลายเป็นไม่เที่ยงหนออุปาทวะยะธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปจิตวานิโรชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสโมสุโขความเข้าไปสงบความเข้าไปสงบระงับสังขาร ทั้งหลายเป็นุขอย่างยิ่งสัพเพสัตสต,ตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก,กาลังตายอยู่มาริงสุจะมาริสาเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายตาเทวห่างมาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตสังสโย,ยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดแม่ตายังกินจิยังกินจิสุสรังกรรมมังสัมเพหิตพระเตหิตกระตะตังบุญยงโนอนุโมทันโตสุนันโตพนโตเยเทวะอัศมิงธานีอธทิกตาธิขายยกาลัทธาโหตุสุขิตาโหตุทุขาปามุจจนโตมาตาพิตาสุขิตาโหตุทุขาปามุจจนโตสัเพยาติกาสุขิตาโหตุทุขาปามุจจนโตสัเพายาติกาสุขิตาโหตุ ทุกขะปะมุจจนตุสัพเพปิสาสัพเพยะขาสัพเพเปตาสุขิตาของตุทุกขะปะมุจจนตุสัพเพอริยุปัชฌายะสุขิตาของตุทุกขะปะมุจจนตุสัพเพนักตาสุขิตาของตุทุกขะปะมุจจนตุสัพเพเทวาสุขิตาของตุทุกขะปะมุจจนตุสัพเพสามะตินางสามิชตุโวโพสรุ่ง บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมพทธิสัตตอาคันติมายะอิติภะคะาวะนะโมพทธิสัตตออคติมายะอิติภะคะาวะนะโมพทธิสัตตออคติมายะอิติภะค่าวะปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหะรวาสินีทุเปขเรโพธิขเรตหิงตหิงตาธรรมทานิพระวันตุปุชิตาสติถิงคโรเตทะวิหารมันเลเถราจัมชานาวกาจะบิขาโวสารามิการานาปฏิอุปัสกาคามาจจเทสานิคามาจจอิสลาสัมปานะโพตาสุกิตาพระวันตุเต ชาดาผู้ชายปิดจะอัตตสัมภาวะสังเสชชาชาตาอัตตโวปปาติการนิจานิจังธรรมวรังปฏิจเตสัมเพปิทุกสะกรตุสังขายังธาตุจีรังสตังธโมธรรมตตราจะปกคราสังโฆหตุสมะโควะอัตไายะจะหิตายะจะอัมเหลรักขตุสตัมโมสัมเพปิธรรมจาริโนพุทธิิงสัมปาปุเนยามะธรรมีอริยปะเวทิเตปสานนาหงตุสัมเพปิปานิโนพุทธะสาสะเนสัมมาทารังประเวสันโตกาเรเทโวปวัตสันโต พุทธิภาวายสัทธานังสามิทถังเนตตเมทะนิงมาตาปิตาจะาอาัตาชาังนิจจังลักขันติอุตตกังเอวังธรรมเมนะราชนโนปะชังลักขันตุสัพพธา เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจันนิทุกขพยาปัตตาจันนิพยาโสกปัตตาจันนิโสกหอนตุสัมเพปิปานิโนเอตาวตาจะอมิหิสัมปตังมุญยะสัมปตังสัพเทวานุโมทันตุสัพภะสัมปติสิทธยาทานังทัทันตุสัทธยาสีลังลักขันตุสัพปทาภาวนาพิรตาหอนตุขจันตุเทวตาคตาสุมังคลัก คาถาหนตุสัพพังสุมังคาลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตารังหนตุสัพพังสุมังคาลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตารังหุนตุสัพพังสุมังคาลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัมพะสังขานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตารังสัพเพพุทธาพระลัตตาปัญเจกานันจะยังพระหลังหลนตานันจะเตชนะลักขังนตามิสพตง ส ang, ัพเพพุทธาภรัตตาปัญเจการันจะยังพลังหันตานันจะเทเชนะละขังพันธามิสัพพสโสองสัพเพพุทธาภรัตตาปัญเจการันจะยังพลังหันตานันจะเทเชนะละขังพันธามิสัพพสโซสามสัพเพพุทธาภรัตตาปัญเจการันจะยังพลังหันตานันจะเทเชนะละขังพันธามิสัพพสโซสีสัพเพพุทธาภรัตตาปัญเจการันจะยังพลังหันตานันจะเทเชนะละขังพันธามิสัพพสโสห้าสัพเพพุทธาภรัตตาปัญเจการันจะยังพระลังหันตานันจะเทเชนะละขังพันธามิสัพพสโสหก ตัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพระลังหันตานัรจะติเชนะราขังมันตมีสัพโสเจ็ดตัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพระลังหันตานัรจะติเชนะราขังมันตมีสัพโสแปดตัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพระลังหันตานัรจะติเชนะราขังมันตมีสัพโสเก้า ด้วยอานาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอนมเก้าอุทิศถวายเป็นพระราช,ชก,กุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จสู่สวรรคารายขออนิสงส์งแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แล้วคลา,าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภยัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่งคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนานอีกทั้งขอเทศเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาญาเสเศรษฐิทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งพวงที่สามถึงอมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้เข้ารองและผู้บูชาาททุกกปรระเ สรุขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ